สวัสดีครับ พบกับ Car of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ก่อนติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ ควรรู้อะไรบ้าง ก่อนที่จะทำการติดตั้งแก๊สรถยนต์ อันดับแรกที่ต้องคำนึงถึง คือรถยนต์ที่จะนำมาติดตั้ง ว่าเรานั้นจะเลือกยี่ห้อไหนรุ่นไหนดีถึงจะเหมาะสม การที่เรานำรถมาติดแก๊ส สิ่งที่เราคาดหวังคือการประหยัดค่าเชื้อเพลิงเป็นหลัก เพราะราคาแก๊ส แอล พี จี อย่างไงราคาก็ถูกกว่าน้ำมันอยู่ดี โดยเหตุผลนี้ แก๊ส แอล พี จี จึงเป็นพลังทางเลือก ซึ่งสามารถนำมาดัดแปลงใช้กับรถยนต์ได้ เมื่อเราได้เลือกแก๊ส แอล พี จี แล้ว ลำดับต่อไป คือรถยนต์ที่จะนำมาติดตั้งยี่ห้อไหนถึงจะเหมาะ อะไรเป็นตัวเลือกที่ดี คำตอบคือ สิ่งที่ต้องคำนึงถึง คือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา อะไหล่หาได้ง่าย และราคาเหมาะสม โดยเหตุผลดังกล่าวที่พอจะเลือกยี่ห้อคร่าวๆได้ ขายรถญี่ปุ่น เป็นรถยนต์ที่แพร่หลายในเมืองไทย เป็นตัวเลือกน่าจะเหมาะสมกว่า แต่ก็มีรถยี่ห้อบางรุ่นของค่ายญี่ปุ่น ราคาอะไหล่บางชิ้น ราคาแพงกว่าค่ายรถยุโรปเสียอีก สิ่งที่ต้องทำต่อไป คือปรับสภาพเครื่องยนต์ให้เหมาะสมสำหรับการใช้แก๊ส กล่าวคือ ในกรณีที่เป็นรถยนต์ที่ใช้งานมาพอสมควร ควรตรวจเช็คสภาพเครื่องให้พร้อมสำหรับการติดตั้ง เช่น ระบบระบายความร้อน หม้อน้ำ พัดลม ฝาหม้อน้ำ วาล์วน้ำ ปั๊มน้ำ ท่อยางทางเดินของหม้อน้ำ เช็ควาล์ว ระบบไฟฟ้าจุดระเบิด เช่นหัวเทียน คอยจุดระเบิด สายไฟ เช็คการรั่วของน้ำมันเครื่องตามจุดต่างๆ เช็คเซ็นเซอร์ และอื่นๆเป็นต้น ส่วนยี่ห้อแก๊ส เราควรเลือกยี่ห้อที่รู้จักกันเป็นที่แพร่หลายในท้องตลาด ไปที่ไหนใครๆก็รู้จัก มีการรับประกัน อุปกรณ์ติดตั้ง เคลมสินค้าได้เร็ว เสียที่ไหนก็มีอู่ทั่วไปสามารถซ่อมได้ อุปกรณ์แก๊สได้มาตรฐาน และโปรแกรมจูนฉลาด ง่ายต่อการจูนและแก้ไข อู่ติดตั้ง หรือช่างที่ติด ต้องมีประสบการณ์ และทักษะความชำนาญในการติดตั้ง และการบริการหลังการขายที่ดี ไม่ทิ้งลูกค้า ไม่ว่ายังไง รถติดตั้งแก๊ส จะต้องบำรุงรักษาตามระยะเวลา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่อง ก่อนติดตั้งระบบแก๊สรถยนต์ควรรู้อะไรบ้าง ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ดูมีสาระโปรดกดแชร์ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆโปรดกด Subscribe ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะครับ